สั่งเป็นกล่องสุ่มนะคะ 799 บาท มีน้ำแข็งค่ะ <laughs> พวงได้ทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ ของกล่องสุ่มนะคะ ขาปูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอังมารีวิวกล่องสุ่มค่ะ แต่รอบนี้เป็นกล่องสุ่มอาหารทะเลนะคะ ของบริษัทปองไข่ดูค่ะ หลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะคะว่าบริษัทปองไข่ดูเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือบริษัทที่จำหน่ายอาหารทะเลนะคะครูอังติดตามหน้าเพจเขามานานมากๆเลยค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะได้โอกาสสั่งนะคะ ฉลองวันตรุษจีนนะคะ ก็ลอง F มาดูว่ากล่องสุ่มเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูที่หน้าลังนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นลังโฟมนะคะ ขนส่งโดยรถห้องเย็นของ DHL นะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะ มีอั่งเปาพิเศษมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รอบนี้ก็สั่งเป็นกล่องสุ่มนะคะ 799 บาท แล้วก็มีสั่งเพิ่มของครูอังนะคะ ก็จะเป็นขาปูอลาสก้าปูอัดนะคะ แล้วก็น้ำพริกปูไข่ค่ะ ที่สั่งเพิ่มนะคะ ก็จะมี ขาปูอัดอลาสก้านะคะ น้ำพริกปูไข่ค่ะ แล้วก็ปูไข่ดองไซส์ M นะคะ ที่แยกออกจากกล่องสุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเต้นเต้นเต้น โอ้มีน้ำแข็งค่ะ <laughs> โอ้น้ำแข็งแบบว่าก็ดีนะ ปกติที่เจ้าอื่นนะคะ เหมือนของวันก่อนที่สั่งมาของอีกเจ้าหนึ่งก็น้ำแข็งละลายไปหมดแล้วอะค่ะ สุ่มนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ กุ้งแม่น้ำนะคะ ไซส์ก็ใหญ่อยู่นะคะ ประมาณ7ตัวกิโลหนึ่งนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาให้ด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะคะทำจากมะนาวแท้นะคะ แล้วก็ไม่มีสารกันเสียด้วยค่ะ อันนี้คือ น่าจะเป็นกระเทียมบดไหมคะ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดมีอีกนะคะ อันนี้เป็นขาปูอัดอลาสก้านะคะ ต่อไปเป็นนี่เลย ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นแซลมอนสเต็กนะคะ ถ้าไปทานที่ร้านนะคะ โห จานหนึ่งเกือบ300 บาทเลยนะคะ อันนี้เราได้มาประมาณ 5 ชิ้นนะคะ เดี๋ยววันหลังจะให้เชฟสีนะคะทำสเต็กแซลมอนให้ทานค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีนี่อีกค่ะ หอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เอาอันต่อไปเลยไหม และก็ยังมีค่ะ นี่ค่ะ มันคือหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ หนวดปลาหมึกยักษ์ค่ะ ผัดกะเพราน่าจะอร่อยนะเนี่ย แล้วก็สุดท้ายนะคะของเซตกล่องสุ่มนะคะ ก็คือหอยหลอดค่ะ หอยหลอดตัวยักษ์นะคะ ตัวใหญ่มากเลย เป็นหอยหลอดที่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยนะคะ ก็จะหมดไปแล้วนะคะสำหรับเซตของกล่องสุ่มครวงได้1 2 3 4 5 6 7นะคะครวงได้ทั้งหมด7ชนิดนะคะของกล่องสุ่มนะคะ ถามว่าคุ้มไหมกับราคา799คุ้มมากๆเลยค่ะ มาดูกันอีกครั้งนะคะว่ากล่องสุ่มของเรามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ หอยหลอดค่ะ ขาปูค่ะ กุ้งแม่น้ำค่ะ หนวดปลาหมึกค่ะ หอยเชลล์ ปลากระพง สเต็กแซลมอน ก็มีแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยแซ่บๆ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าอั่งเปามีอะไร นี่เลยค่ะ เนื่องจากเทศกาลตรุษจีนนะคะ ทางร้านก็ให้อั่งเปามาด้วยนะคะ ได้เป็นคูปองส่วนลด 100 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกล่องสุ่มนะคะ ของบริษัทปองไข่ดูนะคะ อาหารทะเลสดๆนะคะ ใครสนใจนะคะก็เข้าไปสั่งได้นะคะที่ หน้าเพจของเขานะคะ โดยเฉพาะสั่งตอนไลฟ์สดนะคะ จะได้ราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ PSP Channel ของเรามีอะไรมานำเสนอเป็นการต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ